สวัสดีครับ ช่องพี่สองนะครับ
ผู้ใดถือป่า
เจ โอ วัน Official ครับ ตามมาแล้วครับ ถือป้าย
มานี
น้องมานะ
ถือป้ายโดยน้องมานะนะคะว่ามันไผ่ลาระวังสวนพริกนะลูก อุ้ยดำมาเยอะน่ารักจังทีมนี้ชนะแล้วใช่ไหมคะคุณเอ
ดรัมเมเยอร์
สีน้ำเงินชนะแล้วใช่ไหมคะ ตายแล้วตายแล้ว โยนเลยค่ะโยนกระทาเลย โยนแล้วไม่ต้องรับค่ะเข้าไปอีกลูกมานะเข้าไปอีกลูก
กูเกลียดเสียง เดี๋ยว เกลียดเสียงซาวดนตรีเนี่ย
แม่
วงโย นี่เหรอวงโยระดับประเทศที่จ้างมา
ใช่ค่ะ
อันนี้คือวงโยระดับประเทศที่จ้างมานะคะฟังดนตรีเอาเลยค่ะ
โอ้โหธิดาสี ธิดาสีมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
อ่าเคลียร์กรุณาเคลียร์ ฉันแยกไม่ออกจริงระหว่างที่ราศีกับเออฉากข้างหลังที่ราศีว่าอันไหนมันใหญ่กว่ากันนะคะ
ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นธิดาสีจะตกแล้ว
ฉันแยกไม่ออกนะคะว่าอันไหนใหญ่กว่ากัน นะคะแม่หมอก็มานะคะเอออ่ะ
โอ้โห
อ่ะขอดูดรัมเมเยอร์โชว์ดรัมเมเยอร์ของสีน้ำเงินหน่อยค่ะ
โอ้โหสีชมพู
อ่าดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์สีน้ำเงินจัดการกันเลยนะคะแสดงเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลัง fight กันอยู่สีส้มกับสีชมพูตอนนี้นะคะ คุยกันได้จอยกันได้ไม่ต้องซีเรียสขอให้แบบว่ามวนจอย เพราะว่าวงโยเราจ้างมาแพงนะคะประมาณแสนกว่าบาท
เปิดเข้ามาอีกลูกเปิดเข้ามาอีกอย่าเหลือสีแดงอีกลูก
น้องป๋อมแปม
ดรัมเมเยอร์นี่คือได้เลยที่หนึ่งเลยใช่ไหม
ได้ละได้ละ
สีน้ำเงินเพราะว่าอะไรครับคุณแม่
กับน้องเจ๋งเป้งครับ
ตัวใหญ่ พี่ดาสีไปอย่าไปอย่าไปขิงเขาอย่าไปยืนใส่เขาไม่เอาแต่ว่า ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นแม่แม่ใจเย็น ใจเย็น จะโดนรถใจเย็น ใจเย็นพี่ใจเย็น สีชมพู ใจเย็นพี่ใจเย็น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 นะครับ
เอาไปตอนแข่งก็ได้นะ
ธิดาสีจะ
เอาไปตอนแข่งก็ได้นะเออ จะมีตอนแข่งด้วยนะ
เบอร์ทั้งหลายครับ งานยูทูบเบอร์นะครับหลายๆ
แต่อย่าเบาเสียงค่ะเพราะว่าตอนนี้จ้างมาแพงค่ะแสนกว่าบาทนะคะวงโยจากระดับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ
มานะคะ อ่า
แม่
เราแม่แม่
ขบวนรถสีน้ำเงินได้ที่หนึ่งแน่นอนเลย
ได้ที่หนึ่งแล้วแม่ที่หนึ่งแล้ว แต่ว่า
เอาปอมแปมออกไปได้ไหมอ่ะ
อาบน้ำยัง
อาบน้ำหรือยังกลับไปอาบน้ำก่อน
ได้ที่หนึ่งแล้วเอาให้เขาเลยที่หนึ่งแล้ว สีแดงอย่าเพิ่งเข้ามานะลูก ฉันอยากตบดรัมเมเยอร์สีแดงมากเลยใครอ่ะมั่นมากดรัมเมเยอร์ไหมหนึ่งขอตบได้ไหมคะ เข้ามาอีกลูกเข้ามาอีก หลายเอาเข้ามาอีกลูกหน่อยหนึ่งสีชมพูเถอะไปอีกนิดนึงลูกหลาแล้วค่ะ เออเล่นไฟเล่นไฟอ้าวไม่สุดไม่สุด ใจเย็นพี่ใจเย็น เล่นใหญ่นะแม่แต่ไฟไม่ดับนะคะ อ่ะ สีแดงค่ะ มาลูกน้องหอมนะคะสาวผิวสีนะคะ ตีลังกาเลยค่ะ โอ้โห
กูบอกเลยค่ะ
แม่
รถสี่คันนี้ก็ไม่เท่ากับอีเต็นท์ข้างหลังนั่นแหละค่ะคุณแม่
แล้วเดินยกเต็นท์มาทำไมลูก
รถเต็นท์มา การเต้นให้หมอลำ
หล่อจังตายแล้ว
ถ้าบอกดรัมเมเยอร์สีแดงน่ากลัวสุด ถ้าได้ดีถ้าได้ที่หนึ่งเนี่ยนะเอาอีชุดแดงนั้นออกไปแล้วเหลือห้าคนที่เหลือ
แม่ แม่กาลีก็มาเหรอคะ
นี่เคลียร์ด้วยเคลียร์รถสีแดงด้วยค่ะ
อ๋อ คิด
รถไม่เท่าไหร่เคลียร์อีข้างหลังนู่นน่ะเต็นท์เอามาทำไมกลางให้หมอลำหรือว่าไงซ้อมกลางใช่ไหม เออ ไม่เป็นไรเราไม่แข่งกันอยู่แน่นอนเราไม่แข่งเราไม่แข่งเอาเข้ามาหมดยัง เดี๋ยวเราไม่แข่งลูกแน่นอน รู้แต่เห็นคะแนน อะไรนะ เออเอาชุดแดงออกชนะเลย ตาสู คือเลิศ มาก ประทับใจยิ่ง เมื่อคืนว่าจะไม่ไปดูนะอดใจไม่ไหวก็เลยไปดูไปแอบดู เนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าพิธีเปิด เอาวงโยเมื่อกี้ไปยังวงโยกลับไปจ้างมาสองแสนกว่าน่ะ วงโยกลับแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญพ่อยุทธนะคะคุณพ่อยงยุทธนะคะมาเป็นพิธีเปิดนะฮะเปิดงานให้เรา นะคะ
ของทุกคนนะครับอ่ะ ก็สวัสดีนะครับลูกๆทุกคน ทีมงานคณะผู้บริหาร ลูกๆทุกคนทั้งผู้อยู่ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทั่วโลกที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับถือว่าเป็นบุญวาสนาด้วยกันนะครับวันนี้บอสโจยังไม่ตื่นขออนุญาตทำหน้าที่คณะผู้บริหารแทนพบปะกับลูกๆนะครับทำหน้าที่เป็นประธานเปิดพนาอู้ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้ความไว้วางใจ อ่ะผิดตกประการใดก็บ่ว่ากันเนาะนะครับกิจกรรมครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีๆทีแรกคิดว่ามันจะ ลูกๆเขาสิจัดกันหน่อยๆนะครับแต่ก็ด้วย ที่ทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานนี้ถือว่าตั้งแต่ผมอยู่มาสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองปีสาวน้อยแพงตั้งมาครบรอบสี่สิบเอ็ดปีเพิ่งจะมีครั้งนี้ที่ยิ่งใหญ่เนาะครูเนาะ จัดกันเต็มๆเลยนะครับขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณสำหรับสมาชิกที่ไม่ได้มาแต่ก็มาช่วยนะครับ
ส่งกำลังใจมาให้น้องๆด้วย
ส่งกำลังใจทั้งเป็นกำลังทรัพย์กำลังใจมาเดี๋ยวพอยุทธเกิดที่สนับสนุนเพื่อนล่ะน้ำจะขวดนะลูกเนาะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ แท็กซี่พลแก้วแบ่งกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเนาะนะครับนี่ก็คือความสมัครสมานสามัคคีตั้งแต่เริ่มต้นที่เรายังไม่ออกนะครับดีใจ หมอลำสองวงครั้งแรกที่ มีหมอลำสองวง นะครับแต่ภายใต้ชายคาเดียวกัน ขอให้ความรักความสมัครสมานสามัคคีในครั้งนี้ จงเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกคนครับภายใต้ชายคาเรามุ่งมั่นทำงานเราแข่งขันกันในที่การทำงานแข่งขันเพื่อที่จะนำพาให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เอากีฬาภายในของเฮานี่แหละนะครับเป็นความรักความสมัครสมานสามัคคี นักกีฬาต้องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย เมื่อนี้การแข่งขันถือว่ามันมีต้องมีแพ้มีชนะกันนะครับแต่อย่า อย่าไปด้อยค่าสำหรับคนที่แพ้ และก็เราเอานำความที่แพ้ มาเป็น แรงบันดาลใจนะครับในการทำหน้าที่เหมือนกันบนเวทีหมอลำทุกคนขอให้ทำงานให้เต็มที่เราทำให้ดีที่สุดแข่งขันกับตัวเองดีกว่าแข่งขันกับคนอื่นแข่งขันกับตัวเองให้ชนะในตัวเองทุกคนขึ้นไปทำหน้าที่ด้วยความรักงาน สู้กันโดยเต็มที่ เนาะนะครับและผลงานหน้าเวทีคนที่ได้กำไรก็คือผู้ชมเพราะนั้นนะครับกิจกรรมกีฬาภายในครั้งหน้าจะยิ่งใหญ่กว่านี้ ทุกคนวันนี้ทำได้ดีที่สุดแล้วขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จขอให้ทุกคนชนะ ถ้าชนะไม่ได้ในกีฬาขอให้ชนะในจิตใจของตัวเองเนาะในช่วงนี้ขออนุญาตกล่าวเปิดงานนะครับมีความสุขกันนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อยุทธนะคะขอเสียงตบมือดังๆหน่อยเร็ว อ่ะ อ่ะโอเคนะทีนี้อันดับแรก ครูจะขอ แข่งขันดรัมเมเยอร์แต่ละสีค่ะดรัมเมเยอร์แต่ละสีแข่งขันเลยพร้อมกับป้ายสีแต่ละสี ยืนอยู่หน้าให้สีเรานะ
ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับช่องพี่สองนะครับ
เป็นกองเชียร์ให้สีเรานะ
เจ โอ วัน Official นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอาไปใหญ่ถอยตีลูกเรา